ค่ะขอเพลงค่ะ
โอ้โหเสียงเพราะมากเลยวันนี้ครับ เพลงเพลงอะไรครับ
เพลงหายโมโหแล้วโทรกลับเอง
ของใครนะครับ
อืมไม่แน่ใจว่าของใครค่ะดีเจน่าจะรู้นะว่าของใคร
ของโบเบอรี่ครับ อ่าโบเบอรี่เหรอหายหายโมโหใช่ไหม
ค่ะหายโมโหแล้วโทรกลับเอง
หายโมโหแล้วโทรกลับไอ้โหเหมือนที่บ้านเลย
แน่ใช่ไหมใจตรงกัน
ครับครับครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
ค่ะมอบให้ทุกคนเลยนะคะ
หายโมโหแล้วโทรกลับเองครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ ด้วยไทยมั่นหมายนะครับ รักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครทีทีสละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีเถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชัยโยนะครับ นี่คือเนื้อร้องนะครับ ตรงนี้ไปดูความหมายว่าความหมายของเพลงชาติไทยนะครับ จากโดยอาจารย์กำชัยทองหล่อนะครับ ได้ให้ความคำอธิบายและความหมายของเพลงชาติไทยไว้ว่านะครับ ประเทศไทยเป็นที่รวมของคนเชื้อชาติไทย เป็นประเทศของประชาชนทั่วทุกแห่ง คนไทยได้ดำรงรักษาไว้ให้คงอยู่ได้ทั้งหมด เพราะคนไทยล้วนแต่มีความร่วมรักสามัคคีกัน ตามปกติคนไทยรักความสงบ แต่เมื่อถึงคราวรบคนเก่งกล้าไม่เกรงกลัวศัตรู ไม่ยอมให้ใครใช้กำลังทำลายเอกราชได้ตามความชอบ คนไทยยอมสละเลือดทุกหยาดเพื่อชาติ จะปกครองประเทศไทยให้เจริญและมีชัยชนะนะครับ นี่คือคำอธิบายความหมายโดยอาจารย์กำชัยทองหล่อนะครับ.